หลังจากที่ท่านผู้ว่ากรุงเทพนะคะได้มีการ แจ้งมาทางผู้ว่าโคราชนะคะว่าอยากให้ทางวงโยธวาทิตวงดุริยางค์นะคะของทั้งสองจังหวัดได้มาเจอกันสักครั้งหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มอบเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทค่ะสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการนำวงดุริยางค์ของโรงเรียนสุรนารีวิทยาไปร่วมประชันความสามารถตามคำท้าของผู้ว่ากรุงเทพมหานครค่ะ ที่ลานโอเปร่าลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี นายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมด๊ะดาดดนตรีของดีเมืองโคราชพร้อมด้วยนายเทวัญ ลิปตพัลลภอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายประเสริฐบุญชัยสุขนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาคณะผู้บริหารเทศบาลนครนครราชสีมาและประชาชนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ พร้อมกันนี้อดีตรองนายกรัฐมนตรีได้มอบเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทให้กับนายวิลาศดวงเงินผู้อำนวยการโรงเรียนสุรนารีวิทยาเพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการนำวงดุริยางค์เดินทางไปประชันกับโรงเรียนมัธยมในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ทางด้านนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครต้องการประชันความสามารถของวงดุริยางค์ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะที่อาคารกีฬาเวสสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง โดยกิจกรรมด๊ะดาดดนตรีของดีเมืองโคราชครั้งนี้เป็นการ แสดงวงดนตรีวงออเคสตราโรงเรียนสุรนารีวิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมหญิงล้วนชื่อดังของโคราช และนักแสดงเป็นบรรดานักเรียนที่เป็นลูกหลานของชาวโคราช ได้บรรเลงบทเพลงที่ฟังสบายร่วมสมัยฟังได้ทุกเพศทุกวัยสร้างความสุขสนุกสนานครื้นเครงให้กับประชาชนตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชนประชาชนได้มีโอกาสแสดงความสามารถด้านดนตรี พัฒนาทักษะด้านดนตรีและการพัฒนาด้านอารมณ์สังคมและสติปัญญารวมทั้งสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้หันมาสนใจเล่นดนตรีด้วยค่ะ
ดีใจนะครับที่ได้มีกิจกรรมดีๆ นะครับแล้วก็จัดขึ้นเป็นครั้งแรก
โอเค งั้นเดี๋ยวเราร่วมร้องกัน
แล้วก็เป็นการอวดของดีเมืองโคราช
ตอนนี้
นะครับซึ่ง เป็นประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ
อยากจะเล่นต่ออีกสักประมาณ
แล้วก็มอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชน
สี่ชั่วโมงเลย
เพราะเราเพิ่ง
ความจริงเราเตรียมเพลงไว้ประมาณห้าสิบหกสิบเพลงค่ะร้อยยี่สิบเพลงครับ
ผ่านวิกฤตโควิดกันมา แล้วก็เสียหายทั้งเศรษฐกิจ แล้วก็ความกดดันต่างๆ
อ่าโอเค
ฉะนั้นการจัดงานในวันนี้
งั้นก่อนที่จะ ลาจากกันไปเนาะ
ผมว่าเป็นเป็นสัญญาณที่ดี
สักหนึ่งเพลง
ในการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างความเชื่อมั่นและขณะเดียวกันเนี่ยส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนโดยโดยใช้ของดีของเมืองโคราชโคราชเนี่ยเป็นเมืองที่ อุดมสมบูรณ์นะครับ ทั้งธรรมชาตินะครับ ยูเนสโกก็ประกาศมรดกโลก แหล่งชีวมณฑล นี่ก็กำลังรอลุ้นว่าจะได้เป็นอุทยานธรณีโลกหรือไม่ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยของดีทางด้านวัฒนธรรม อย่างเพลงโคราชนะ ศิลปินกำปั่นบ้านแท่น ก็ได้เป็นศิลปินแห่งชาติ หรือมวยไทยโคราชก็ต้นฉบับ นะครับ หรือในเรื่องดนตรี อย่างวงดนตรีที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย ในระดับโรงเรียนเนี่ย ไม่ใช่แค่เป็นแชมป์ประเทศไทย แต่ว่าเป็นแชมป์โลก โลกทั้งโลกรู้จัก รู้จักดนตรี ดนตรีมาจากเมืองโคราช ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการที่จะ สร้างพัฒนาแล้วก็รักษาไว้ในเรื่องของความงดงามทางด้านวัฒนธรรม ศิลปะดนตรีต่างๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นการตอกย้ำส่งเสริมให้นักเรียนเยาวชนต่างๆเนี่ย ให้ให้มีซอฟต์พาวเวอร์ในใจอ่ะ มีศิลปะ มีดนตรี มีกีฬา เพื่อให้เกิดความครบถ้วนในการที่จะเป็นกำลังสำคัญ เพราะวันนี้บางทีก็ให้ความสำคัญเรื่องเทคโนโลยี ก็เป็นเรื่องของสมอง แต่ร่างกายจิตใจเนี่ยต้องใช้ดนตรี ต้องใช้ศิลปะ ต้องใช้กีฬา ฉะนั้นผมคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ แล้วผมก็อยากจะเห็นการจัดงานอย่างเงี้ย เช่นอาจจะมีทุกอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะเป็นการสร้างเมืองโคราชเนี่ย ให้ให้มีความน่ารัก เพราะบริเวณลานอนุสาวรีย์คุณย่าเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลางของเมืองอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าเป็นเป็นกิจกรรมที่ดี แล้วก็ เด็กๆนักเรียนเขาได้เขาได้ warm up อะเพราะว่าได้รับเชิญให้ไปไปไปแข่งขันไปเล่นที่กรุงเทพนะครับ เหมือนกับเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ซึ่งกันและกัน เหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีการเดินทางไปมาหาสู่กัน แล้วก็นำวัฒนธรรมของแต่ละชาติ มาเป็นสื่อกลางในการสร้างความรักความสามัคคี
ทั้งนี้นะคะก็กำหนดจัดขึ้นค่ะทุกวันศุกร์และก็วันเสาร์ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะคะสำหรับ งานด๊ะดาดดนตรีของดีเมืองโคราชค่ะก็มีวงดนตรีประเภทลูกทุ่งสตริงออเคสตราแล้วก็วงซิมโฟนีจำนวน สิบแปด วงผลัดเปลี่ยนมาสร้างความสุขและหมุนเวียนเปลี่ยนสถานที่นะคะก็มีทั้งสวนภูมิรักษ์สองค่ะบริเวณหนองแก้ช้างแล้วก็กำแพงเมืองโค้งวัดสาลาลอยและ Art Gallery and Exhibition นะคะรวมทั้งการจำหน่ายอาหารดีอาหารอร่อยของเมืองโคราชที่บริเวณสวนเมืองทองและสถานที่ที่จัดแสดงดนตรีช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า คลี่คลายลงและโคราชก็เป็นพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาลด้วยค่ะ